สวัสดีค่ะ อาจารย์ธนพรหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ ทีนี้อาจารย์จะทำเป็นกราฟนะคะ กราฟชีวิตนี่แหละค่ะ มันจะดูง่ายขึ้นนะคะ เป็นมิติมากขึ้นนะคะ การดูกราฟก็เหมือนกันนะคะ ดูเหมือนกับแท่งเทียนที่เวลาเราเล่นหุ้นนี่แหละ ใครเล่นหุ้นเป็นบ้างคะ คนที่เล่นหุ้นเป็นหรือศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการเล่นหุ้นนะคะ เขาก็จะตีกราฟแท่งกราฟขึ้นมาเป็นแท่งนะคะ เป็นแท่งเขาเรียกว่าแท่งเทียนนะคะ นี่คือแท่งเทียนนะคะ แท่งเทียนของแต่ละสัปดาห์นะคะ แล้วก็แต่ละเดือนนะคะ นะคะ แต่อันนี้คือแท่งเทียนชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะวนเลยนะคะ จาก 1 ถึง 12 12 13 ถึง 24 ก็คือจะวนไปนะคะ นี่คือรอบชีวิตนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วมันจะต้องเขียนปีพศนะคะ แต่อาจารย์ไม่เขียนเพราะใช้นับเอานะคะ ใช้เขียนปีพศนะคะ ตรงนี้คืออายุ ตรงนี้คือปีพศทีนี้เรามาดูถึงเรื่องแท่งเทียนก่อนนะคะ แท่งเทียนก็คือเป็นแท่งกราฟชีวิตของเรานะคะ เทียนแท่งนี้นะคะ เทียนที่1นะคะ เทียนที่1สุดขอบเขตอยู่ที่ภพของมนุษย์นะคะ อยู่ในขอบเขตของมนุษย์นะคะ ก็คืออยู่ที่ ช่องที่6นะคะ แล้วก็มาช่องที่9ช่องสุดเลย 12 ติดเพดานนะคะ นี่คือติดเพดาน ถ้าเป็นหุ้นนะคะ เราเล่นขึ้นนะคะนะคะ เราซื้อหุ้นขึ้น อันนี้คือได้ตังค์นะเนี่ยนะคะ พอเสร็จปุ๊บเราต้องรีบปล่อยละนะคะ เพราะถ้าไม่เดี๋ยวแท่งมันจะตกลงมาเห็นไหม อันนี้ขาดทุนแล้วนะคะเนี่ยนะคะกลับเข้ามาที่กราฟชีวิตนะคะ ขึ้นมาตรงนี้เสร็จปุ๊บนะคะ พอมาแท่งที่4นะคะ เห็นไหมคะว่าแท่งมันตกลงมา ขึ้นเป็นแบบนี้ ลง ขึ้น ลงแล้วก็ขึ้นไปถึงข้างบน แล้วก็ตกลงมาอีก แปลว่าชีวิตของคนคนนี้เนี่ยขึ้นลงไม่นิ่งนะคะ ค่อนข้างจะขึ้นลง เวลาขึ้นนี่คือเป็นช่วงจังหวะค่อยๆไต่ขึ้น เหมือนเราปีนเขานะคะ แต่เวลาเราลงมาเนี่ย เวลาลงเนี่ยเหมือนตกหน้าผาเลยเห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นน่ะ เมื่อไหร่ที่ชีวิตเราขึ้นมาถึงจุดนี้ ให้เราเตรียม support นะคะ เวลาเราตกจะได้ไม่ตกที่พื้นดิน ตกบนฟูกนะคะ เข้าใจนะคะ ตามเกณฑ์เนี่ยของเกณฑ์ของแท่งกราฟอันนี้อาจารย์จะยกตัวอย่างนะคะ การดูกราฟไม่ยากเลยนะคะ แต่ถ้าขี้เกียจอ่านขี้เกียจเรียนนะคะ ดูกับอาจารย์ได้ 699 นะคะ ละเอียดยิบนะคะ แท่งนี้นะคะเราจะมาดูที่แท่งสูงสุดนะคะ สูงสุดของแท่งที่3 ก็คือตกที่ภพสวรรค์นะคะ ภพสวรรค์นี่อยู่ที่ 12 นะคะ เพดานสูงสุดคือ 22 นะคะ แท่งที่3 อยู่ที่ 12 แท่งสุดท้ายอยู่ที่ไหนคะ แท่งสุดท้ายตกมาอยู่ข้างล่างสุดนะคะ แต่ก่อนที่จะตกนะคะ คุณสังเกตได้ว่าพอสุดปุ๊บมันก็จะตกลงมานะคะ อันนี้สุดปุ๊บก็จะตกลงมา เรามาดูแท่งที่ชนกันนะคะ แท่งนี้คือแท่งที่ชนกัน คือประสานกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าแท่งนี้นะคะ จะเป็นแท่งที่ 11 นะคะ แปลว่าชีวิตของคุณเนี่ยช่วงนี้เนี่ยมันเจออะไรนะคะ ช่วงนี้เราก็จะดูที่อายุ 11 ขวบ 23 35 47 59 และ 71 นะคะ ส่วนแท่งนี้เราก็จะมาดูตรงนี้ 3 15 27 39 51 และ 63 นะคะ ความสัมพันธ์ของแท่งกราฟเราจะอ่านยังไงนะคะ อ่านได้ว่าตกที่อะไรคะ ตกช่องของเพื่อนนะ มิตรสหายเพื่อนนะคะ ตกวาสนา แล้วก็ตกลาภยศ แปลว่าดวงดวงนี้จะเจริญรุ่งเรืองหรือมั่งคั่ง มั่นคงในหน้าที่การงานนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าแท่งของเพื่อนนะคะ ไปตกอยู่ที่การงาน งงไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนมีไว้ทำอะไร เพื่อนมีเอาไว้เกื้อกูลเรื่องการงาน เมื่อไหร่ที่คุณทำคนเดียวคุณอาจจะไม่สำเร็จนะ ไม่สำเร็จแน่นอน แต่เมื่อไหร่ที่คุณทำมีหุ้นส่วนนะคะ มีเพื่อนเข้ามาเกื้อกูล โปรเจกต์ใหญ่ๆ คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงสุดเหมือนแท่งกราฟนะคะ โอเคเนาะ เข้าใจนะคะ ละเอียดแล้วนะคะ สนใจดูดวงทักอาจารย์ สนใจที่จะมาเรียนก็ทักอาจารย์มาได้นะคะ 699 นะคะ ไม่แพงเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ติดตามอาจารย์ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ